ป้าก็ถักมาถึงแถวที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ สวมลงแล้วได้เหลือตรงนี้อยู่เหนือคิ้วสักสองเซนนะคะ ประมาณนั้นป้าก็พอแล้วเดี๋ยวเราจะทำ X กันอีกสองรอบค่ะทำชายเป็น X สองรอบตอนนี้เริ่มเห็นลายแล้วเห็นไหมคะเริ่มเห็นลายแล้วนะตอนจบเราก็แทงที่หลักที่สองเหมือนเดิมนะคะหัวของหลักนี้เหมือนเดิมนะดึงรอหอขึ้นมา จบแถวแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ลงไปที่หลักแรกหลักที่เราดึงรอหอเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็ทำ X ไปนะคะเก็บริมตรงส่วนที่เก็บริมเราจะเก็บหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะรอบที่สองแล้วนะก็จบที่หลักแรกเหมือนเดิมค่ะดึงรอหอขึ้นมานะคะแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ขึ้นโซ่สามแล้วก็ทำ F ไปแถวหนึ่งค่ะ เราก็จะทำลายริมนะคะลายริมก็จะเป็นเกลียวหน้ากับเกลียวหลังก่อนที่จะขึ้นแถวที่สองเราก็ขึ้นแถวที่หนึ่งเป็น F ก่อนแล้วแถวที่สองเราค่อยเกลียวหน้าแล้วก็เกลียวหลังนะคะป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะจบแถวตรงนี้นะหลักที่สองนะคะนี่โซ่หนึ่งสองสามเนี่ยจบโซ่ที่สี่หรือหัวของหลักที่สองดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองนะคะเสร็จแล้วแถวต่อไปเราจะทำเกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลังนะคะเราจะเริ่มเกี่ยวหน้าที่โซ่สามเป็นหลักแรกเลยนะคะเกี่ยวหน้าดึงไหมขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็เกี่ยวเลยเกี่ยวเสร็จดึงไหมขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงลอดนะคะแล้วก็ทำโซ่ทีนึงนะคะให้หลักมันมีความสูงขึ้นมานะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จแล้วก็เกี่ยวหลังค่ะเกี่ยวหลังเอาเข็มเนี่ยเอาหัวเข็มไปข้างหลังนะคะเกี่ยวหลักที่สองนะเกี่ยวแทงข้างหลังแล้วก็ทะลุข้างหลังแบบนี้นะคะ ทะลุขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ถอดออกสองห่วง แล้วก็ถอดออกอีกสองห่วงแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็เกี่ยวหน้าก็จะเป็นเกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลังสลับกันนะคะลักษณะแทงด้านข้างนะคะแทงด้านข้างหลักถ้าลง F คือเราลงบนหลักลงบนหัวหลักแบบนี้แต่เกี่ยวหน้าเราจะแทงด้านข้างหลักแบบนี้นะคะข้างหลังก็เหมือนกันนะข้างหลังก็แทงจากข้างหลังนะคะเนี่ยแทงจากข้างหลังแบบนี้ ทะลุแบบนี้แล้วก็ทะลุออกด้านหลังนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา เวลาทำเกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลังให้ดึงไหมขึ้นมาให้พ้นแถวนิดนึงนะคะพอเกี่ยวหน้าเสร็จแล้วเนี่ยไหมมันจะติดอยู่ตรงนี้นะคะให้ดึงขึ้นมาให้มันผ่านแถวขึ้นมานิดนึงปล่อยไหมตรงนี้ให้ตามเข็มมานิดนึงนะคะให้เป็นความสูงของหลักไม่งั้นเราเราจะถักแล้วมันจะติดแล้วถ้าเราไม่ดึงออกมาเนี่ยมันจะเป็นแถวเตี้ยๆเตี้ยๆซ้อนกันนะคะแล้วมันก็จะไม่เสร็จสักทีนะนี่นะคะดึงขึ้นมานิดนึงนี่ ก็จะได้แถวแบบนี้ความสูงของแถวอ่ะจะหายไปครึ่งนึงนะคะเพราะว่ามันไปซ้อนแถวไงแถวมันจะซ้อนกันป้าถึงบอกว่าให้ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะพอตอนจบก็จบตรงนี้นะคะ นี่จบตรงนี้หัวของหลักที่สองหัวของหลักที่เกี่ยวหลังนั่นแหละพอจบเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวหน้าตรงนี้เป็นหลักแรกเลยนะคะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปอีกสองแถวหรือใครจะทำสามแถวก็ได้นะคะแล้วก็เก็บริมด้วย X อีกสองรอบค่ะ